โอเคนะครับมาต่อกันกับ part สามนะครับเราจะออกสำรวจกันแล้วนะฮะ ไปออกสำรวจกันดีกว่านะฮะ ว้าย นี่นะครับเจอเจ้า หมานะครับหมาน้อย เฮ้ยจะตายแล้วนี่หว่าไปรักษาก่อน เดี๋ยว ขอไปรักษาโปเกมอนก่อนนะฮะ คุยนะรักษาแป๊บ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  ไม่ต้องไม่ต้องไม่เอาแล้ว โอเคนะ แล้วก็ออกสำรวจกันได้นะครับ เมื่อกี้นี้เราไปข้างๆไม่ได้นะแต่เหมือนไอ้นี่จะสำรวจเสร็จแล้วใช่ไหม ไหนขอคุยหน่อยสินี่ฉันสำรวจเอ่อฉันสเก็ตภาพอ่ารอยตีนเสร็จแล้วนะ ของรอยตีนของโปเกมอนแร but it turned out there were only my own footprints แต่ฉันไม่รู้อะว่ามันเป็นรอยเท้าของตัวอะไรวะ ใช่ป่ะแปลถูกแปลมั่ว อ๋อตอนนี้เราก็ถึงถนนร้อยสอง โอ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 อะไรวะโอ๊ตโอ๊ตทาวอ่ะโอ๊ตดารี่ไอ้นี่มันไม่เป็นมิตรแน่ๆนะฮะ มันแบบว่าจะเชี่ยวใส่หน้าเราไหมเนี่ย นั่นไงเหี้ย อ้าวมึงแค่โปเกมอนกระจอก ดูดเลือดมันมา เพิ่มเลือดให้เราดูดเลือดมันมา <laughs> โอเคไม่จำเป็นต้องดูดเลือดแล้วตีมันได้ เฮ้ย อ้าวอย่างนี้ต้องดูดเลือดมันมา อ๋อโอเคชนะนะครับได้ตังค์มานิดนึง เวลอัพเป็นเวลแปดแล้วนะครับ สุดยอดจริง เฮ้ยไอ้นี่มันมาอีกแล้วว่ะ จะชิวใส่หน้าแล้วไหม ยังมีเหลืองกับผมเลยนะครับพี่ นั่นไงเหี้ย โปเกมอนตัวอะไรฮะอุ้ยมันมีสองตัวว่ะ ไม่ยากฮะดูดเลือดอย่างเดียว ดูดเลือดมา โอ้ยดูดเลือดมันมา ดูดเลือดมันมา โอ้ยดูดเลือดมันมา <laughs> เฮ้ยมันมีสองตัวตัวนี้ไม่ต้องดูแล้วตีมันเลยเออ ตีอีกที อ่าจบโดยเร็วนะ เลเวลเก้าแล้วนะโอ้ได้ตังค์มาหกสิบสี่บาทโอ้ยจนเลย จะโดนอะไรไหม นั่น เย้ไม่โดนเด็กก็โดน เฮ้ยนี่มันโปเกมอนลูกโอ๊ตพีดอทใช่ป่าวะลูกโอ๊ตป่าวะ ลูกโอ๊ตคืออะไรวะ ลูกโอ๊ตปะข้าวโอ๊ต เออเขาเรียกว่าอะไรวะเม็ดเม็ดถั่วเม็ดถั่วเหลือง เม็ดถั่วเหลือง อุ้ย โว้ โว้ ตบแรงมาแล้วจะตบแรงมาแล้วนะเว้ย เจอคน Did you just become a trainer? นี่นายเพิ่งจะได้เป็นเทรนเนอร์ใช่ไหมเพิ่งจะได้แบบว่าเริ่มต้นใช่ไหมฉันเจอศัตรูหน่อย ว้ามีโปเกมอนสองตัวอีกแล้วนะฮะ ดูดเลือดมันมาขอเลือดก่อน นี่กูไม่มีเลือดเลย โอเค ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับได้มาห้าร้อยสิบห้าห้าสิบเอ็ด เอ็กซ์ พี ห้าร้อยอุ้ยนกว่ะ มันมีนกอ่ะ ตีแม่งหักปีก หักปีกเออตายสามเจ็ด เอ็กซ์ พี เวลสิบแล้วด้วย ไปก่อนก่อน ฉันเรียกนายก็เพราะคิดว่าจะชนะนายซะอีกโอ้ย มิเชลได้สี่สิบแปดบาทมิเชลเรานี่เถื่อนมากเลยนะชนะเสร็จแล้วถ่ายตังค์นะ โอเคนะครับเนี่ยต้นไม้ที่ผมพูดถึงนะเราสามารถเก็บมาแล้วไปขายได้นะแล้วก็สามารถปลูกได้ด้วยนะ เวลาเราเก็บครั้งนึงเราจะได้สองอันนะครับซึ่งเราสามารถปลูกได้นะ นี่นะ นี่นะปลูกได้ แล้วเรากลับมาครั้งหน้ามันก็จะโตนะ แต่ไม่รู้เราจะได้กลับมาไหม ไป คุยแม่งเลยมันก็ต้องมีเรื่องสิกูรู้ อ่ะ ดูเลือด อือหือเอง เอ๊ะอ้าว อ้าว ดูเลือด อ้าว อ้าวเยี่ยม ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าโปเกมอนตัวเรานี่มันเป็นหน้าตามันคืออะไรเหมือน มังกรมังกรจิ๋วหรือเปล่า อุ้ยข้างล่างมีโปเกบอลอยู่นะ อ้าวเป็น potion ไม่ใช่โปเกบอลนะครับหลอกตานะ โอเคนะตอนนี้เราใส่ ไว้อยู่ในกระเป๋าอุ้ย เจอตัวอะไร บอมเปิลนั่นเอง ไอ้มัน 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 ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดนะก็คือการ ก็คือการ รักษานี่ไงแล้ว ขอขอรักษานะพี่ขอบใจมากนะ ไปแล้วฮะ ว้าวตอนนี้เราก็อยู่เมืองอะไรเนี่ยขอดูป้ายสิ เอ่อเทสเทสลาเบิร์กเฮ้ยเดี๋ยว เทสโทเบิร์กเมืองนี้มัน เมืองที่พ่อกูหลับไหลอยู่ในนี้หลับไหล เนี่ยครับขอเราทำความรู้จักกับสมาชิกทุกคนก่อนจบคลิปแล้วกันนะ โอ้ แถวนี้คนแถวนี้มันเป็นไร เกิดอะไรขึ้น โอเคนะฮะเมื่อกี้มีอะไรขึ้นมานิดหน่อยคิดหน่อย อ่าเราคุยให้หมดทุกคนนะฮะ อันนี้ โอ้มานี่คือแก่ แก่นี่มันสามารถสอนวิชาหมัดกังฟูให้เราได้ด้วยนะ หมัดนกกระเรียน โอ้ ทำความรู้จักเข้าไว้นะครับ เฮ้ยแถวนี้มี อ่าโปเกมอนนะขอซื้อ อุ้ยมีของเพิ่มมาเต็มเลยมีโปเกบอลนะ โปเกบอลนี่ขอซื้อสัก อ่าห้าลูกแล้วกัน พันหนึ่งอ่ะ อันนี้ยาซื้อไปอย่างละอันแล้วนะ อันนี้เชือกนะครับ ใช้สำหรับออกมาจาก dungeon cave หรือถ้ำถ้ำหรือ dungeon อารมณ์นี้ ไปซื้อสักอันแล้วกัน Repel Wake Fly โปเกมอน ทำให้โปเกมอนอ่อนแอลงหรือเปล่า วีกว่าโปเกมอนสามร้อย คืออะไรวะ อันนี้ไลเซอร์เดอะ stat speed during one battle อ๋ออันนี้ไม่จำไม่ค่อยจำเป็นนะ ไม่จำเป็นต้องซื้อนะ defense อันนี้เพิ่มเพิ่ม speed เพิ่ม attack เพิ่ม defense นะ ซิกากูนกูนเมล speed ไฟอันนี้คือซิกากูนจดหมายนะครับ เป็นเหมือนซองจดหมายลายไอตัวซิกากูน ซื้อมาดีกว่า น่ารักดีนะเก็บเป็นที่สะสมนะเป็นโปสการ์ด โอเคนะ อันนี้ก็ซื้อมาสักอันหนึ่งแล้วกัน อยากรู้เหมือนกันเอาไปทำอะไร โอเคนะแล้วเราก็สามารถกดขายอย่างนี้นะ ขายพืชที่เราเก็บมาได้ แต่มันก็ขายได้ไม่แพงเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่าก็ ขายไปนะ มีให้ขายก็ขาย รับตังค์คืนโอเคนะครับ ออกไปนะเฮ้ย ไอ้นม คุยด้วยหน่อย โอ้ โอเคแถวนี้เราคุยหมดยัง ไอ้ยา Are you maybe look อ๋อ นี่เธอเป็นอ่าโปเกมอนเทรนเนอร์คนใหม่ เอ่อ คนใหม่สินะ มึงรู้ได้ไงวะ You know เธอรู้ไหมว่าเอ่อโปเกมอนเทรนเนอร์เนี่ยจะทำยังไงเมื่อเจอเมืองใหม่ เขาจะต้องเช็คจิมที่นั่นยังไงล่ะ เช็คจิมประจำเมืองที่นั่นยังไงล่ะ นี่ไง มองดูสิ นี่แหละ เอ่อ จิมของเพชรระเบิดซิตี้ This is the gym sign นี่คือป้ายของเอ่อจิมนี้ Look for it whenever you are looking for a gym หาป้ายอย่างนี้นะ ตอนที่นายกำลังหาจิม มาแนะนำเรื่องจิมให้เรานะ ซึ่งแต่ละเมืองเมืองใหญ่ๆก็มักจะมีจิมนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถ อ่าอ่าหาป้ายนี้นะครับ เราก็จะรู้ได้ว่ามันคือจิมเพชรระเบิดซิตี้จิม A man with of power around A man in pursuit of power จิมนะก็คือเหมือนแบบว่าโรง โรง โรงกีฬาอะไรประมาณนี้นะ แดดเอานี่พ่อกูเนี่ยดูหน้าตาเนี่ยหืม แล้วแม่ผมผมน้ำตาลพ่อผมดำแล้วกูผมขาวได้ไงวะเนี่ยหรือว่ากูเป็นลูกของคนส่งพิซซ่า แดดหืมพ่อหืม well if it isn't it ว้าว อ๋อนี่เธอเป็นนี่เธอมิเชลมิเชลสินะ โคตรจะเซอร์ไพรส์เลยจริงๆ เธอมาที่นี่ด้วยตัวเองงั้นเหรอ อ๋อฉันรู้ละ เธอมาพร้อมกับโปเกมอน ตอนนี้เธอก็กำลังจะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์สินะมิเชล มันเป็นข่าวที่ดีมาก ฉันจะติดตามข่าวของเธอแล้วกัน นี่ใครมาเนี่ย อืม I would like to get a Pokemon please เออฉันต้องการจะ โอเคนะมันจะอัปเดตแล้วเนี่ย โอ้ฉันต้องการโปเกมอนอ่ะขอร้องเถอะ เอออ๋อนายโอโอเคโอเค โยเธอคือวอลลี่ใช่ไหม ใช่ฉันวอลลี่ฉันต้องการจะ อะไรเนี่ยฉันต้องการจะไปเมืองนู้นนะนะ I would be ฉันต้องการจะไปคนเดียวด้วย และฉันก็ต้องการโปเกมอนเพื่อจะไปกับฉัน แต่ฉันไม่ไม่สามารถจับโปเกมอนได้เลยอ่ะ และฉันก็ไม่รู้วิธีจับมันด้วย อ๋อฉันรู้แล้ว มิเชล you heard โอเคนะครับก็ต่อกันเลยนะครับก็ <coughs> ถึงที่พูดเมื่อกี้ไว้นะครับ มิเชล you heard that right เออมิเชลได้ยินนั่นใช่ไหม Go with Wally and make sure that he safety catch ไปกับวอลลี่นะแล้วก็ดูสิว่าเขาจับโปเกมอนได้ปลอดภัยไหม โอเคฉันจะให้โปเกมอนเธอนะวอลลี่ได้รับซิกากูลซิกซิกซากูล อืม I will give you Pokeball too go for it โอเคไปเลยฉันเดี๋ยวฉันจะให้โปเกบอลเธอนะเอาไปจับโปเกมอนซะ วอลลี่ receive Pokeball วอลลี่ oh wow thank you มิเชล would you really come with me มิเชลเธออยากจะไปกับฉันไหม ไปเลยไปเลย เยี่ยม จับโปเกมอนกันนะฮะ วอลลี่มิมิเชลโปเกมอนใครอ๋อมิเชลมีโปเกมอนน่ะหลบอยู่ในหลังต้นไอ้ต้นหญ้าสูงๆนั้นด้วยแหละ นี่ไง ใช่หรือเปล่านะ เออ ช่วยดูฉันด้วยนะว่าฉันสามารถจับมันด้วยตัวของตัวเองได้หรือเปล่า โว้ เย้เจอโปเกมอนนี่ครับ พลังจิต ใช่ป่ะ อ่านว่าอะไรวะ เล้าเหรอ เล้า อ่า อันนี้เราไม่ต้องเล่นนะฮะ ไอ้เจ้าตัว Wally มันจะเล่นเองนะ มันจะจับโปเกมอนให้เราดูนะ จริงๆมันก็เหมือนกับระบบสอนเราจับโปเกมอนนั่นแหละ แต่จริงๆมัน แต่จริงๆเราจับเป็นอยู่แล้วใช่ไหม ซิกซากูนยูสเคิลอ๋อ นี่นะครับ กดเข้าโปเกโปอ่า กดเข้ากระเป๋า เออ แล้วเลือกโปเกบอลนะครับ ปึ้ง นี่แปลว่าจับได้นะ ต้องให้เลือกเลยประมาณสีเหลืองสีแดงนะ Wally I did it it my Pokemon โอเค ฉันได้มันมาแล้ว นี่แหละคือโปเกมอนของฉัน มิเชลขอบใจนะ ที่มากับฉัน โอเค เราจะกลับไปที่จิมกัน อันนี้พ่อเรานะ โอ้ นี่สรุปมัน อ่า ได้ผลใช่ไหม Wally ขอบใจมากเลยอ่ะ ฉันจับมันได้แล้วอ่ะ แล้วฉันก็เอาโปเกมอนของคุณมาคืนแล้วด้วย มิเชล แล้วก็ มิเชล ขอบใจมากเลยนะที่ไปช่วยกับฉันอ่ะ เออ พวกเธอทำให้ฉันสามารถจับโปเกมอนได้ ฉันสัญญาว่าฉันจะดูแลโปเกมอนตัวนี้ให้ยอดเยี่ยมที่สุด ให้แบบว่าดูแลให้ปลอดภัยที่สุด โอ้ ขอโทษทีนะ แต่ว่าแม่ฉันกำลังรอฉันอยู่อ่ะ ฉันต้องไปละ บาย มิเชล อืม Dad now สรุปตอนนี้ มิเชล เธอต้องการจะเป็น อ่า เทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งไหม นี่แหละ เนี่ย อ่า หนทางสู่การเป็น ไปที่ Lasport City Beyond this town ในเมืองนั้น ไปอะไรนะ ไฟ ไป เขาเรียกว่าไง ไป battle กับพวกหัวหน้าจิมพวกนั้นซะ หลังจากที่เธอสามารถไปที่โปเกมอนจิมต่างๆได้และชนะพวกเขา ให้เก็บสะสมเข็มกัด เข็มกัด เข้าใจใช่ไหม แน่นอน ฉันก็เป็น gym leader เหมือนกัน เราจะมา battle กันในสักวันหนึ่ง แต่ยังไม่ใช่วันนี้นะมิเชล เพราะว่ามันจะต้องเป็นวันที่แบบว่าเราจะได้ fight กันก็ต่อเมื่อนายเป็นเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่ง อ๋อ โอเคนะฮะ ไปได้ เมืองนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ อุ๊ย excuse me ขอเวลาแป๊บนึงนะฮะ เอ่อ ฉันขอถามหน่อยสิว่านายใช่โปเกมอนเทรนเนอร์ไหมอ่ะ จุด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  เยี่ยม หรือไม่ใช่ เออเสื้อผ้าของนายนี่มันสกปรกมากเลยนะ โอ้โห มึงด่ากูปะเนี่ย นายเป็น เอ่อ เทรนเนอร์มือใหม่ไม่ใช่เหรอ หรือว่ามึงเป็นแค่เด็กกระจอกธรรมดา เด็กปกติทั่วไป อะไรวะ ขอโทษนะที่ เอ่อ ทำให้นายเสียเวลา ไปละ อะไรของมันวะ เดี๋ยวเราขอสำรวจทั้งหมดก่อนนะ ออกมาจากจิม เข้าบ้านนี้แป๊บ ไม่ใช่ อ่า <coughs> โอเคนะครับ นั้นสำหรับ part นี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะ ก็เราได้คุยกับ gym leader มาแล้ว โอเคนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับ มีอะไรอยากให้จับโปเกมอนตัวไหน อยากให้ทำอะไรยังไงนะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ อ่านดูคอมเมนต์นะฮะ ก็ โอเคนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย